สวัสดีครับนะครับบ้านดีดีชาแนล
สวัสดีครับ ครับ
ไม่ได้ลงคลิปนานเลยสำหรับช่องทาง YouTube นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ทำงานกันทุกวันเนาะนะครับก็ถ่ายนะครับถ่ายเพียงแค่ว่าถ่ายสั้นๆก็ไปลงช่องทางอื่นเนาะแต่ช่องทาง YouTube เนี่ยก็ถือว่าหลายวันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีเวลาก็จะจะลงเนาะเพราะว่าทำมาผมทำมาตั้งแต่ เขาเรียกว่าเราเป็นคนบุคคลธรรมดาเนาะไม่ใช่คนมีชื่อเสียงเนาะกว่าจะมีผู้ติดตามเนี่ยมันก็ยากนะครับเริ่มต้นมารู้สึกจะสี่ปีแล้วเนาะ YouTube เนี่ยตอนนี้ผู้ติดตามก็ เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่น สำหรับคนธรรมดาอย่างผมเนี่ย ถือว่าถือว่าดีนะ ถือว่าไว
ครับ
นะครับบางคนเนี่ยทำมาหลายปีเนี่ย หลักหมื่นเนาะหมื่นสองหมื่นนะครับทำห้าปีหกปีอะไรก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าการถ่ายทำทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคอนเทนต์หรือเปล่าผมไม่เข้าใจแต่น่าจะมีการถ่ายทำการตัดต่ออะไรแบบนั้นส่วนใหญ่ช่องผมที่ผ่านมาจะตัดต่อนะครับก็มีหลายคลิปแล้วที่ผมถ่ายเรียวๆเลยแล้วก็ลงนะครับแต่ก็ไม่มีคนดู <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเราก็ถือว่าเราไม่ให้ช่องเราเงียบนะครับวันนี้สำลี อ่ะก่อนอื่นต้องแนะนำสำลีก่อนนะครับสำลีนี่ก็เป็นน้องที่ผมเอามาอยู่ด้วยนะครับเป็นน้องที่หนึ่งเลยการทำงานขยัน นะครับขยันแล้วเยอะลืมบอกไป เอฟ ซี เยอะด้วยเออนะครับตอนนี้สำลีมี เอฟ ซี เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าก็ดี แอปต่อต่อก็ดี เอฟ ซี เยอะเลยนะครับจะทำคลิปต่างๆลงไปเนี่ยคนดูก็ส่วนใหญ่ หลักแสนหลักล้านเนาะนะครับและหลักแสนหลักล้านเนี่ยก็เป็นพันคอมเมนต์
ครับ
อ่ะ พันคอมเมนต์นะครับห้าร้อยเจ็ดร้อยคอมเมนต์เนี่ยก็จะชื่นชมสำลี แล้วก็ที่เหลือด่าผมนะครับทั้งพันคอมเมนต์ คือเมื่อกี้ผมจะทำอ่าเขาเรียกว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับโวยวายโวยวายแต่สำลีทำงานทำไมทำแบบนี้นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนาะนะครับมันก็เลยทำให้คนชอบดูว่างั้นเถอะแล้วก็มีคนด่าก็ไม่เป็นไรเนาะแล้วเมื่อเราทำโซเชียลนะครับส่วนวันนี้สำลี
ครับ
ทำอะไรเนี่ยพี่ให้มาทำอะไรบอกทางบ้านหน่อย
ความอาดไอ้
อะไรนะอัพอัพอะไรนะ
ความ
อ๋อทำความสะอาด
ความอาด ครับ
ก่อนที่จะส่งมาบ้านลูกค้า
ครับ
อ้าวนี่สำลีจริงๆแล้วสำลีเป็น งานหนักก็ดีเนาะถ้าทุกคนไปติดตามทางแอปฟ้าหรือว่าแอปต่อต่อนะครับงานหนักนะครับตั้งแต่งานหนักงานขุดขุดดินผสมปูนนะครับงานทำเหล็กคืองานหนักสำลีชอบมากนะครับเขาจะเป็นคนขยัน และอย่างหนึ่งทำไมเขาถึง มี เอฟ ซี เยอะคือหนึ่งเลยเป็นคนตรงๆเป็นคนมีเสน่ห์ในการพูดนะครับเลยทำให้มี เอฟ ซี เยอะเลยนะครับก็ ถือว่ามาช่วยงานหนึ่ง ก็ เราได้งานเนาะได้งานเดี๋ยวช่วยกันทำงานกันเถอะสอง ว่างๆก็จะทำคอนเทนต์กันถ่ายกันอะไรกันเนาะสุดท้ายก็มีค่านู่นนี่นั่นให้น้ำปนะหรือเปล่า ไม่ดื่มนะเบียร์ไม่ดื่มมากเอาไปเอาไปดื่มน้ำปนะแทนรู้ป่ะ
ครับ
อ่ะวันนี้นะครับผมอยู่ที่ อำเภอลาดหลุมแก้วนะครับสายงานที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัด อะไรนะจังหวัดอะไร
ผมฮันนี่ครับ
ปทุมธานีเออนะครับ วันนี้นะครับก็จะทำการมอบบ้านเนาะแต่ไม่ไม่มั่นใจว่าลูกค้าจะมาหรือเปล่าวันนี้นะครับนะครับเพราะว่าเขาก็ติดธุระอยู่ลูกเขาป่วยอยู่โรงพยาบาลแต่ในหน้าที่ในหน้าที่ของเราในหน้าที่การงานของเราเราต้องทำให้มันจบเนาะวันนี้ก็ทำความสะอาดเคลียร์จบเรียบร้อยก็ ขนของย้ายวัสดุต่างๆไปอีกไซต์เนาะนะครับเดี๋ยวก็จะไปต่อใกล้ๆนี่แหละอำเภอเสนานะครับอ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ครับ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ
ครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของของพวกเราเนาะนะครับต่อไปนี้ผมก็จะถ่ายเร็วๆอย่างเดียวมีตัดนิดหน่อยอ่ะนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันเนาะเดี๋ยวผมพา ไป insert ดูผลงานภายใน ภายนอกบ้านหลังเนี้ยมันจะสวยขนาดไหนนะครับฝากเขาเรียกว่า ถ้าถูกใจ ก็ขอบคุณด้วยนะครับถูกใจชอบใจผมก็ขอขอบคุณด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ถูกใจ คอมเมนต์ให้ด้วยคอมเมนต์มาด้วยเนาะติชมได้เลยอันนี้ไม่ถูกใจอันนั้นไม่สวยอะไรยังไงผมจะได้เอาสิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุงกับงานของผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนสิ
ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคแค่นี้แหละ